ผ้าขาวครับ ผ้าขาว ผ้าขาวนะครับ ผ้าขาว 50 บาท 50 บาทนะครับ ผืน 100 ก็มี มีคนละครึ่งด้วยครับ จ่ายบริการคนละครึ่งได้นะครับผม นะดู ผ้าขาว สวยๆ เลยครับ มือสอง มือสามก็มี มือสี่ก็มี มือห้า มือหกก็มี ล้อเล่นนะ มีแต่มือสอง มาอุดหนุนได้นะครับ อยู่ที่อำเภอแม่สอด ถนนสาย ถนนอย่างก็ ปราสาทวิถี ใช่ไหมล่ะ พี่ ที่นี่ถนนอะไรครับ ไม่รู้
แม่เปิ้น แม่เปิ้น
อ๋อ นี่ก็จะมีผ้าขาย สาวๆ เปิ้นมาซื้อผ้าชุดขาว ชุดสำหรับผู้หญิง จะไปดูถนนเลยครับ เนี่ย ทางเนี้ย จากแม่สอดมา <laughs> ทางนี้จะไปวงเวียนใหญ่ วงเวียนพระเจ้าตาก ทะลุตางพุ้น นี่นะ มาแว่นี่เลย ร้านป้าเปิ้นอยู่นี่ มีบริการคนละครึ่ง ใครอยากได้ชุดขาว ชุดอย่างสวยๆ นะ มาดูได้นะ นี่ เป็นป้อก๊าแหมแล้วแต่วันนี้แต่ <laughs> สาวๆ กำลังซ้อชุดอยู่ ไหนเอาออกมาแล้ว เอามาลองแล้ว ลองแล้ว ลองนี่ นี่ ใส่ดิ ลองดิ เออ สวยนะเนี่ย อีนี่ได้ฝรั่งแหมแปดคนมานะ <laughs> นี่ โอ้ เอาชุดนี้บ่ แม่เลี้ยง กันยาซื้ออย่างเก่งน้อย <laughs> อ๋อ มันมีกระจกลองเลยอยู่นี่ อะไรๆ <laughs> ชุดเปิ้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับผม ออกผู้หญิง ผู้หญิง นี่ 20 ตัว โอ้ ไม่ใช่ สามตัว 50 ตัวเดียว 20 บาท มาดูกันได้ เป็นผ้ามือสอง นี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นะ นี่ชุดนี้ ชุดนี้ผ่อนี่เป็นผู้หลักศักดิ์ใหญ่หน่อย ผู้มีบักมีอันนี้หน่อย นี่นะ สีมีฐานหน่อย ภูมิฐาน พี่เอาชุดไหนได้ล่ะ เออ ชุดนี้ใส่เนาะ สวย ลองเนาะ โอ้ สวยมากเลย
สวยเหลือแก
เออ อีนี่ฝรั่งหันนี่
วิ่งหนี
<laughs> โอเค ปล่อยสาวๆ เขาเลือกไปก่อน นี่มันบ่ใจ้ผ้าผู้จายนะครับผม เดี๋ยวเอาไปใส่ เดี๋ยวยอดวิวจะนักอะมะ นะ คร้านตอบคอมเมนต์อะมะ ถ้าเอาชุดผ้าอี้ไปใส่นะ <laughs> เดี๋ยวปะกั๋นในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ